Easy go.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเจมส์คุง Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นารูโตะเอาชีวิตรอดกันนะครับผม อี พี ที่สองนะครับเอ้ยมันควรเป็น อี พี สามด้วยซ้ำนะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมอ่ะถ่ายผิดใช่ไหมแล้วผมอ่ะไปกดเลิกอัดแล้วแล้วผมจะมาอัดอีกทีแต่ผมลืมกดอัดแล้วเราก็ต้องมาถ่ายใหม่นะครับผมซึ่งของผมก็หามาได้ประมาณนี้ละเดี๋ยวผมเก็บใส่คลังแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเราเอาแร่เราไปเผากันต่อดีกว่าเผาแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยเออเนี่ยมันน่าจะได้แล้วมาเฮ้ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยตัวอะไรมาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเฮ้ยใครมาชูนินลาฮิชุนบ้านเรามีจูนินอันนี้จูมินนาฮิจุนเยอะมากเลยอะเอากระดูกเจ้ามาซะเดี๋ยวภารกิจวันนี้คือยังไม่มีภารกิจใช่เพราะว่าเราของผมทำภารกิจผมไปแล้วเฮ้ยอันนี้คือต้นไม้นี่นะผมสุดยอดไปเลยต้นไม้ต้นแรกของเราโจรโจรต่อไปเราจะมาทำต้นไม้ต้นที่สองกันนะครับผมต้นไม้แร่ต้นที่สองต้นเหล็กนะครับผมเราไม่ต้องไปลงเหมืองกันละเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันโอเคโอเคเย้เด้อโคตรเท่เลยอ่ะว้าเดี๋ยวขุดกันเลยดีกว่าตัดเลยตัดเลยชึบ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 โอเคต้นไม้ต้นแรกเอ้ยต้นแรกชึบโอเคขอให้มันได้ดีๆนะนี่เดี๋ยวรอยเฮ้ยโจรโจรโจรจากหมู่บ้านอื่นเฮ้ยได้ตังค์ละเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยเวทโทอะไรคือใครมึงคือใครเฮ้ยได้แล้วหนึ่งต้นมึงอย่ามาเหยียบย่ำโอเคระวังปลูกกันต่อเฮ้ยต้นโคขออีกดีขออีกขออีกขออีกแด่โถงกว่ะอุ้ยอืม อุ้ย ใคร เออ นี่ เมื่อกี้เหมือนมีคนโจมตีผม ใครมันมาโจมตีข้ากันนะ อาหารข้าก็ไม่มีแล้ว ไม่มีตังค่ะ ปลูกตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ชึบ โอเค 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 ได้แค่นี้ก็ภูมิใจละ ได้แค่นี้ก็ภูมิใจละ ออกอีก ออกอีก ออกอีกดี ออกอีก โอ้ เฮ้ย นี่ไง แจ๋ว เป็นกี่ช่องวะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มา ชึบ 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 โคออกหน่อย โค โคมันน่าจะออกง่ายสุดแล้วนะเนี่ย ไม่ออกเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเหล็ก เหล็กมันออกง่ายจังวะ มา ปลูกกันต่อเลย นี้เรามีเราไม่ต้องกลัวนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวไปค่อยไปฆ่าสเกลิตันใหม่ ชึบ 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 สุดยอด ต้นไม้เรา เรามาตัดกันต่อ ชึบ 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 เย่ ได้แล้ว เฮ้ย แต่เราเดี๋ยวต้องเอาต้นไม้มันไปคราฟอีกทีนะครับผม มันต้องเก็บเศษเศษของมันอ่ะ เฮ้ย ออกเฉยเลย พอแบบนี้มันออก เออ เหี้ยก็แปลกอ่ะ ขุดต่อ ขุดต่อ โอ้โห คืนด้วย เฮ้ย ต้นคอ ปึ๊บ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  มา โอเค ขุดต่อ ขุดต่อ อาหารหมดอ่ะ อาหารกูหมด เออ มีอะไรออกอีกไหม ยังไม่มีอะไรออก เดี๋ยวขอตัวไปแลกตังค์แป๊บ เออ ได้ ชึบชึบ อุ้ย สองใบ ตอนนี้เรามีเงินสะสมอยู่ที่สามร้อย โอ้โห โอ้ย โคตรแพงเลย หิวก็หิว เงินหายากจริงทุกคน ชึบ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  เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เรายังมีอันนี้อยู่ เราเผาต่อ แร่น่า เออ มันไม่มีที่ขายแร่ ไม่มีอะไรกิน โอ้ เงินบักอีกแม่งเอ้ย เงินมันบักอ่ะ ป่านนี้ได้ตังค์ไปแล้วเนี่ย ชึบชึบ เนตรสีขาว เนตรสีขาว ชึบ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  ตายแน่นอนเลย ตายเนเวลหายแน่ๆหนึ่งสองสาม ชึบชึบชึบ อุ้ย ได้เยอะ ได้เยอะ ชึบ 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 ปึ๊บ หนึ่งสองสาม โอเค ชึบ อืม มีอีกไหม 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 ขยายพันธุ์เร็วมากอะ เฮ้ย แค่นี้ได้แล้ว เฮ้ย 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 ผมรู้ละ ข้าวผมยังเหลือ ข้าวผมยังเหลือ ไปเอาข้าวกัน ไปเอาข้าวกัน เฮ้ย กิน กินก่อน กินก่อน <laughs> เออทางนี้กูขอข้าวกินหน่อยก็ไม่ได้ จนนินนุชเหรอ เก็บแร่ไปเยอะๆ เดี๋ยวผมจะต้องตามออกไปหา เอ็น พี ซี ที่ขายแร่นะ หรือมันมีอยู่แล้ววะ อันนี้ปะ อันนี้ขายดาบ อันนี้แลกเปลี่ยนเงิน อืม อันนี้ขายยา ไม่มีคนไหนเอาแร่ไปแลกเลย เออ เอ้ย นี่ไง นี่ไง
นี่ไงกูเจอละ
นี่ทุกคน อืม สิบ โอเค พอดี ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ต้นไม้แร่ ใช้โคตรแพงเลยอะ โอเคต้นไม้ได้แค่นี้ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บผงอันนี้ไว้ใช้อย่างอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวเราเอ่อเอาแร่ไปขายกันก่อน ชึบชึบชึบ แร่ ชึบ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยมาเอาอีก ต้นไม้แร่ต้นนี้เอาวางไว้ตรงนี้ อือฮึเรามีต้นไม้แร่กันแล้ว อุ้ยได้มาสามสิบเลย เชี่ยเงินลิน แป๊บนึงแป๊บนึงเงินลินแลกไอ้นั่นได้ตั้งเยอะเลย โอ้ รวยแล้วรวยแล้ว รวยแล้ว รวยแล้วครับทุกคนเงินลินโคตรเยอะเลย ลินอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่อุ้ย รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว แลกต่อไปแลกต่อไปแลกต่อ แลกต่อแลกต่อแลกต่อ เราทำไมแลกต่อ รวยแล้วรวยแล้ว ไม่แปลกที่เงินแม่งเฟ้อ หรือเปล่า เอ็น พี ซี แม่งก็โง่เหมือนกันนะเนี่ย ชึบ กูมีข้าวแดกแล้วกูมีข้าวแดกแล้ว แม่งกูอยู่มาทั้งวันแม่งไม่มีอะไรกินเลย ชึบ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  อุ้ย อันนี้มันทำอะไรไม่ได้นี่หว่าใช่ปะ มันทำอะไรได้มั่ง ไม่ได้ไม่ได้เลย แล้วถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นลินล่ะ ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เออ ต่อไป เราจะไปทำอะไรกันดีอ่ะ เดี๋ยวตัดต้นไม้ต่อ ทั้งวันก็ทำแบบนี้มันก็รวยแล เดี๋ยวเราต้องไปหาต้นไม้เพชรมากันดีกว่า เฮ้ยไม่ต้องดิ เรามีตังค์ เออ เรามีตังค์ เดี๋ยวไปซื้อเอา เออ yes โอ เคเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อต้นไม้เพชรกันก่อน เราต้องเอามาทำทุน ต้น โอ้โห ใช้เยอะเกิน เอาต้นอะไรมาทำทุนกันก่อนได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ย เราจะเอาไปเป็นเศษไม้เราก็ต้องมีนี่ก่อนดิ นี่ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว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 ต้อง ไปหาเหล็กเพิ่มก่อน เออหนึ่งสองสาม เอออาหารหมดอีกแล้ว ซื้ออาหารดีกว่า ไป เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปขุดเหมืองกันอีกรอบ โอ้ยเงินพวกนี้แม่งเอ๊ะเอาไปทำอะไรไม่ได้เลย อืม ขายอันนี้ยังขายไม่ได้ ไป ลงเหมือง คราวนี้เราต้องเอาที่ขุดนี้ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ไม้นี้เราต้องเอาไปเผาก่อนปะ ไม่ใช่ เราต้องเอาไปคราฟเลยเหรอ โอเค ไม่รู้อ่ะ เนตรหมด จุกรูจุกรู แล้วเดี๋ยวไปหาแร่เหล็กสักนิดนึงนะ ว่าผมจะเอาเงินลินไง รวยแล้วอ่ะครับ ทำใหม่ทำใหม่ เฮ้ยนี่ไงเหล็ก ปึ๊บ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  มา มึงจะยิงกูทำไม อุ้ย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  โอ้ เยอะไม่ ปึ๊บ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  หนีก่อนหนีก่อน เจอทอง เจอทอง อุ้ย แม่งเอ้ยจะแตก มันมาแล้ว ซอมบี้มันมาแล้ว เงิน แม่งเอ้ย จะแตก เราต้องกินอาหารพิชเพื่อให้มันไปรีเลือด เออยังดีกว่าไม่มีอะไรกินอ่ะ อืมอืมอืม โอเคช่างมันช่างมัน รีบๆก่อน โอเคโอเค โอเคแล้วโอเคแล้ว นี่แน่พวกนินจา เออชึบชึบ มีเงินลินทีหนึ่งไอ้นี่เลยอะรวยเลย น้ำนี้มันไหลมาจากไหนวะ ไอ้นี่ก็อืมกูเกลียดพวกระยะไกล ว้าว เหล็ก สงสัยผมต้องไปหาซื้อไอ้นี่มาแล้วเนี่ยกล่อง เออ ตรงลึกๆมันน่าจะมีเหล็กมั่งแหละ ไม่มีเหล็กเลยเลย Creeper Creeper กดต่อกดต่อ รวยเละ ว้าวเยอะเกิน จะแตกทุกคน โอเค โอเคโอเค โอเคครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็ ไม่น่าไหวอะขอตัว สำหรับ อี พี สองนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ว กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Shooting star.